เอาครับพี่น้องครับนี่สำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ปุ๋ยตราแมวเงินนะครับ มาเต็มพิกัดเลยทีเดียวนะครับ ครบทุกสูตรครับผมบ่ว่าสิเป็นสูตรแตกรากแตกกอนะครับ แล้วก็สูตรรับรวงครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ปุ๋ยตราแมวเงินนะครับ ผมนี่มาเต็มพิกัดเลยทีเดียวนะครับสำหรับนาปังของพี่น้องป้องปายทั่วประเทศไทยครับผมนี่เนาะ มาลงที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิขนไปยังแฮปปี้การเกษตรนะครับ ผมอีกเครื่องหนึ่งเนาะสำหรับ1คันรถพ่วงของเรานะครับ ผมนี่ มีทั้งสูตรนี้ครับ ผมพี่น้องครับนี่ ยูเรียตราแมวเงินนะครับ3000นะครับผม และก็สูตรแตกรากแตกกอนะครับ สูตรดั้งเดิมของเราที่เราใช้ครับ2577นะครับกระสอบสีม่วงๆนั่นครับพี่น้องครับนี่เนาะ และก็ล่าสุดนะครับผมนี่ สูตรแตกรากแตกกอมาใหม่ล่าสุดนะครับยังที่คลิปต่างๆได้ให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันนะครับผมนี่เนาะเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ30-6 แล้วก็-4 plus นะครับผมนี่เนาะตาแมวเงินนะครับ สูตรใหม่ล่าสุดนะครับในการแตกรากแตกกอนะครับผม และก็นี่ครับสีชมพูอ่องตองของเรานะครับ สูตรที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับผมที่จะใช้ในการรับรวงครับพี่น้องครับนี่รับรวงเด้อนะครับ เอาหมากเอาผลนี่ต้องใช้สูตรนี้ครับ15 5 25นะครับเอาส่วนรายละเอียดต่างๆ ลักษณะของเม็ดปุ๋ยสิเป็นยังไงครับเฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่เฮามาเบิ่งในร้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เปิดปากกระสอบถุงปุ๋ยได้ให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งเม็ดปุ๋ยนะครับ ว่ามีลักษณะต่างๆจังไดนะครับ ผมนี่เริ่มจากยูเรียแมวครับ ยูเรียตาแมวเงินของเรานะครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งกันชัดๆโอ้ยนี่ยูเรียแมวนะครับนี่ สีขาวกับสีเทานะครับ ผมและก็สีส้มๆนะครับ ผมสรุปแล้ว3สีครับ สำหรับยูเรียแมว3000ตราแมวเงินครับผม สูตรต่อไปนะครับ สูตรดั้งเดิมของเรานะครับ ผมนี่ สูตรแตกรากแตกกอนะครับ ผม2577ครับพี่น้องครับนี่ บาดเบิ่งนี่มีจักสีนี่1สีขาว2สีเทาอ่อน3สีเทาเข้ม4สีดำ5สีแดงครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่สำหรับ2577นะครับ สูตรต่อไปล่าสุดนะครับผมนี่36-4ตาแมวเงินของเราครับผมนี่ บาดเบิ่งเนี่ยสี มีกี่สีนี่1 2 3 4 สีที่ 1 สีขาว สีที่ 2 สีเทา สีที่ 3 สีดำ สีที่ 4 ออกสีแดงครับผมนี่ สีแดง สีแดงส้มๆ นะครับผมนี่ สำหรับสูตร 30 6 4 ครับพี่น้องครับ และก็ท้ายสุดแดงจึ่งขึ่งครับพี่น้องครับนี่ สำหรับสูตรนี้สูตรรับรวงนะครับ สูตรเอาหมากเอาผลเนาะครับเนาะ ป๊าด แดงจึ่งขึ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสูตรนี้ 15 5 25 ตราแมวเงินของเราครับผมพี่น้องครับ ใช้ในการรับรวงโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับนี่ เนื่องจากว่ามีธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัสนะครับ แล้วก็โพแทสเซียมนะครับ ด้านหลังสุดนี่ ให้หลายกว่าหมู่นะครับ นี่คือตามหลักการนะครับ ของการเอาหมากเอาผลนะครับ ของการรับรวงเด้อครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ทั้ง 4 สูตรของเราครับผมนี่เนาะ 4 สูตรยอดนิยมนะครับของเรานะครับ ตราแมวเงินนะครับผม เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจ พี่น้องป้องปายครับผมอยากสิได้เนาะ สามหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ แล้วก็ 0650495999 นะครับ เอาจังใดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผม สำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม พี่น้องครับนี่ ปุ๋ยครบทุกสูตรนะครับ ตราแมวเงินของเรานะครับผม